สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Fear and Hunger กับเผ่าพันธุ์ที่อยู่มาเนิ่นนาน ก่อนที่มนุษย์นั้นจะยึด dungeon นี้เป็นของตนเอง Lizardman เผ่าพันธุ์สัตว์เลื้อยคลานแห่งโลก Fear and Hunger ไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่เล่นเกม Fear and Hunger และสามารถรอดชีวิตมาจากชั้นที่ สอง หรือห้องเสบียงได้ คุณจะต้องผ่านบัตรพิษ ซึ่งเป็นที่อยู่ของเหล่า Lizardman แต่ถึงอย่างนั้นก็มีเพียงแค่ Lizardman ตัวเดียวเท่านั้นที่ลาดตระเวนไปมาในบริเวณนี้ ว่ากันว่าสิ่งมีชีวิตนี้อาศัยอยู่ใน dungeon มาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ก่อนที่มนุษย์นั้นจะเปลี่ยนสถานที่แห่งนี้ให้กลายเป็นคุกใต้ดิน ซึ่งนั่นหมายความว่าคุกใต้ดินแห่งนี้แท้จริงแล้วเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงสร้าง ถิ่นที่อยู่อาศัยของเผ่าพันธุ์ต่างๆ เช่น พวกมนุษย์ถ้ำ Lizardman อย่างที่เราเห็นในเกม ซึ่งเผ่าพันธุ์ของ Lizardman นั้นเป็นปฏิปักษ์กับมนุษย์อย่างเปิดเผย พวกมันนั้นชื่นชอบการต่อสู้และการห้ำหั่นสังหารเป็นอย่างมาก แม้ว่ารูปร่างลักษณะโดยรวมของพวกมันนั้นจะเป็นแค่สัตว์เดรัจฉานก็ตาม แต่เราก็สามารถพบมันได้ในสถานที่ที่มนุษย์นั้นสร้างขึ้น เช่นชั้นที่สองบัตรพิษ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมร่างไร้ชีวิตมากมายถูกนำมาทิ้งไว้ที่นี่นะ แต่ดูเหมือนสถานที่แห่งนี้จะกลายเป็นแหล่งอาหารของพวก Lizardman และอีกสถานที่หนึ่งนั่นก็คือชั้นที่ห้า ลึกลงไปในคุกใต้ดิน จะมีสถานที่ลับที่เปรียบดังรังของพวก Lizardman ที่ซึ่งพวกมันใช้สำหรับการเก็บอาหารด้วยวิธีการของพวกมัน แต่ถ้าหากคุณโชคร้ายจะต้องเผชิญหน้ากับ Lizardman กลยุทธ์ที่ดีที่สุดก็คือการขว้างตะเกียงไฟของนักบวช หรือใช้ระเบิดขวดที่ชื่อว่ามิกิเวล แต่ถ้าหากคุณหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าไม่ได้ และไม่มีไอเทมทั้งสองสิ่งข้างต้นที่ผมบอกมา สิ่งสุดท้ายที่คุณจะดิ้นรนได้นั้นก็คือการตีไปที่ลำตัวของมัน ซึ่งส่วนมากถ้าอาวุธไม่แรงพอแล้วก็คุณไม่รอดแน่ หากคุณพ่ายแพ้การต่อสู้กับ Lizardman พวกมันจะลากคุณที่หมดสภาพไปยังรังลับของมันก่อนที่มันจะวางคุณไว้กลางห้อง และปล่อยให้คุณดิ้นรนเอาชีวิตรอดอยู่ครู่หนึ่ง หลังจากที่ Lizardman เตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดครบ มันจะกลับมาหาคุณอีกครั้งด้วยความปิติยินดี จากนั้นคุณก็จะถูกถลกหนังทั้งเป็น ส่งผลให้มีเลือดออกและสร้างความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส คุณจะยังคงสามารถคลานไปรอบๆได้ หลังจากที่คุณนั้นถูกถลกหนังออกไป แม้ว่าคุณจะยังไม่เสียชีวิตในทันที แต่ในท้ายที่สุดแล้ว การดิ้นรนเอาชีวิตรอดเฮือกสุดท้าย ก็จบลงภายในไม่กี่วินาที และนี่ก็คือ Lizardman ที่ผมรู้จักนะ ข้อมูลของมันค่อนข้างจะน้อยนะ หากตกหล่นประการไหนก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจง่ายด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปนะ สำหรับคลิปนี้สั้นนิดนึงนะ พอดีช่วงนี้ผมป่วยแล้วก็งานเยอะด้วยครับ กราบขออภัยและกราบขอบคุณทุกท่านที่ยังรับชมกันอยู่นะครับ เป็นกำลังใจง่ายด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปไปก่อนนะ